สวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เรามาสนทนาธรรมนะฮะ ในหัวข้อเรื่องของวิถีมาร และวิถีแห่งพุทธะนะฮะ ก่อนอื่นเลยครับเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเรื่องของวิถีมารวิถีพุทธะนี่คืออะไรผมจะจำแนก เรื่องนี้ออกเป็น2อย่างนะ วิถีมารเนี่ยพระองค์ตรัสถึงเกี่ยวกับมารนะฮะ ไว้ในพระสัทธรรมปุณฑริกสูตรว่ามารคือความตาย ซึ่งมารก็คือความเศร้าหมองคือสิ่งที่เกิดดับได้นั่นเอง มารเนี่ย ใน ภาษาโบราณจะพูดถึงมารคือความตายก็คือสิ่งเดียวกันนะ ฉะนั้น ตรงนี้เป็นประเด็นหัวใจที่สำคัญมาก ฉะนั้นการบำเพ็ญจิตในการเข้าสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือการตรัสรู้ จึงเป็นองค์ประกอบที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวนามธรรมจิตวิญญาณเลยนะครับ ฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่กำลังบำเพ็ญวิถีจิตนี้ด้วย วิญญาณขันธ์นะฮะ คือจิตขันธ์เนี่ยที่ครองขันธ์อยู่เนี่ยให้ตรัสรู้เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะจิตตัวนี้เป็นจิตที่เป็นสภาพของความเกิดและตายนะฮะ คือพระองค์ก็ตรัสแล้วไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอายตนะ6หรือจิตทั้ง6ตัวเนี่ย เป็นสภาพจิตที่ เป็นของเกิดดับครับเราไม่สามารถบำเพ็ญได้นะ การบำเพ็ญเข้าสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือการรู้แจ้งสรรพสิ่งสรรพธรรมทั้งหลายทั้งปวง อยู่ในสภาวะที่ไม่มั่นคงไม่คงที่เป็นสภาวะที่แตกดับสลายไปเนี่ย ต้องมาสังเกตตัวจิต ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะซึ่งไอ้การสังเกตจิตนั่นแหละเขาเรียกว่าการวิปัสสนาญาณหรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าลักขณูปนิชฌานซึ่งก็คือการเห็นแจ้งในสภาพธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสืบเนื่องนะ ฉะนั้น ตรงจุดนี้เราจะไม่ค่อยเข้าใจและยังมีการปฏิบัติที่ผิดพลาดอยู่อย่างเช่นการแบ่งสมถะออกจากวิปัสสนาญาณอย่างตัวสมถะเนี่ยก็เกิดการตีความหมายผิดพลาดไปเช่นไปตีว่ามันเป็นความสงบจริงๆสมถะไม่ใช่นะสมถะแปลว่ากำลังนะส่วนวิปัสสนาญาณแปลว่าการรู้แจ้งการเจริญสิ่งนั้นจนรู้แจ้งในสภาพธรรม ใดสภาพธรรมหนึ่งเป็นสิ่งที่ยึดถือไม่ได้เป็นตัวเป็นตนไม่ได้เป็นสภาพแห่งความเป็นอนัตตาทั้งหมดนะ ฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นพุทธองค์ไม่ได้แยกวิปัสสนาญาณกับสมถะออกจากกันนะครับ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่พุทธองค์หมายถึงว่ามีกำลังในการทำวิปัสสนาญาณอย่างสืบเนื่องไป ก็คือการเดินมรรคในโพชฌงค์7นั่นเองคือมีสติก็คือมีการตัดสภาวะอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคือการขาดจากสภาวะ คือเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นแทนกันไปอย่างต่อเนื่อง มันจึงเกิดการรู้แจ้งในปฏิจจสมุปบาทนั่นเองนะ เช่นอย่างตอนนี้สมมุติถ้าใครฟังผมอยู่นะฮะ ได้ยินเสียงผมพูดอยู่แล้วก็เห็นเกิดดับไปเป็นการสืบเนื่องในปัจจุบันอย่างต่อเนื่องไป นี่คือเห็นเสียง กับหูเกิดดับไปด้วยกันนะนี่คือการเห็นตัววิญญาณ ทำงานร่วมกันนะเป็นสังขารธรรมกับวิญญาณกระทบกันและเกิดความปรุงแต่งขึ้นเป็นภาษาไทยเป็นบัญญัติในความพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจในเนื้อหา ที่พระองค์ท่านอธิบายก็คือความเปลี่ยนแปลงเกิดดับนั่นมีอยู่ตลอดเวลามีอยู่อย่างต่อเนื่องสืบเนื่องนะฮะแม้แต่ความคิดปรุงแต่งทั้งปวง แม้ว่าความคิดนั้นจะเป็นความคิดที่มาจากอดีตก็ยังเป็นความคิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่มันมีเหตุปัจจัยที่ความคิดในอดีตเกิดขึ้นเช่นมีคนถามเช่นรูปวัตถุที่ไปกระทบแล้วมันเกิดนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรบางอย่างหรือสถานที่อะไรเงี้ยมันทำให้เกิดความจำขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจตรงนี้จะเห็นว่าจิตตัวชั้นสัญญาเนี่ยเขาจะบันทึกข้อมูลต่างๆเอาไว้โดยที่เราไม่สามารถแก้ไขเขาได้พระองค์จึงตรัสว่าสัญญานั้นนะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ภาวะแห่งความเป็นเรานะ เพราะมันเป็นสภาพที่มันบันทึกข้อมูลของมันไว้เองนะมันไม่มีใครไปบันทึกอะไร เพราะมันถูกกระทบแล้วมันถูกบันทึกขึ้นมาแล้วมันก็จดจำว่านี่อาการอย่างนี้อาการอย่างนี้ เจ็บอย่างนี้ทุกข์อย่างนี้สุขอย่างนี้อะไรเงี้ยมันบันทึกเอาไว้อย่างนั้น มันเป็นสภาพที่มันบันทึกเอาไว้เองนะฮะโดยถูกผัสสะจากสังขารธรรมภายนอกแล้วก็สัญญา จากภายนอกเข้ามาหล่อหลอมจนเรามาหลงว่าสัญญานี้เป็นตัวเรา มีความเข้าใจผิดในเรื่องของสัญญาจึงทำให้เกิดสัญญาวิปลาสก็คือความจำผิดวิปลาสว่ามีตัวเรามีของเรามีคนของเรามี นู่นนี่นั่นมีสายธรรมของเรามีอะไรเงี้ยผิดพลาดไปทั้งหมดนะ ดังนั้นมนุษย์จึงไม่สามารถออกจากวังวนวัฏฏะนี้ที่อยู่ใน สัญญาของตัวเองได้คือหลงวนอยู่ในความเห็นแห่งตนนั่นเองนะ ซึ่งก็คือใครจะพ้นจากตรงนี้ก็คือการเข้าสู่อรหันตผลนั่นเองคือเห็นแล้วว่าสัญญานี้ไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นสภาพแห่งความปรุงแต่งของขันธ์ที่บันทึกมาเฉยๆและก็ยังคงมีอยู่ตราบใดที่ขันธ์นี้ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังต้องใช้ขันธ์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนแต่เพียงแต่ว่า มีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าอ๋อมันไม่ใช่ตัวตนของเรามันเป็นการบันทึกข้อมูลที่ผิดพลาดแล้วก็ คนที่เข้าใจตรงนี้ก็จะเริ่มเข้าจะทำสัญญาที่เป็นสัญญาในความเป็นจริงของ การรู้แจ้งนั้นอย่างถูกต้องนะก็จะเป็นสัมมาสังกัปปะนั่นเองนะในมรรคข้อที่2ซึ่งเห็นตามความเป็นจริงก่อนก็คือเห็นโลกนี้ด้วยภาษาตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่มันปรากฏขึ้นเป็นเพราะภาษาเป็นเหตุปัจจัย แล้วก็ใช้ความคิดเนี่ยมองไปในตามความเป็นจริงของภาษานั้นว่าอะไรเกิดขึ้นจากอะไรอะไรเกิดขึ้นจากอะไรมันก็จะเริ่มประกอบองค์มรรคขึ้นมานะซึ่งถ้าใครเดินถูกก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเกิดการพูดถูกตามกระบวนการมรรคนะอันนี้เฉพาะแค่3ข้อแรกนะ ทีนี้นะผมจะพูดต่อว่า การบำเพ็ญในวิถีมารเนี่ยคือพอเราพยายามจะบำเพ็ญให้ตัววิญญาณให้มีกำลังมีอะไรก็แล้วแต่ มันคือการทำให้มารทั้งสิ้นนะ ดังนั้นก็คือการทำให้สิ่งที่เกิดและตายเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์ครับ เพราะพุทธะคือสิ่งที่ไม่เกิดและตายเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ พุทธะคือสิ่งที่ไม่เกิดไม่ตายฉะนั้น การที่จะเข้าบำเพ็ญสู่พุทธภูมิเนี่ยเราจะต้องมองเห็นตามความเป็นจริงก่อนว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่เกิดไม่ตาย กับสิ่งที่เกิดและตายมันอยู่ใกล้กันมากครับถ้าเราแยกกันไม่ออกนะผมชี้ให้ชัดๆเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเราตีมือก็ได้ครับทดสอบตอนนี้ได้ สิ่งที่เกิดเปลี่ยนแปลงได้นี่คือจิตทั้งหมดนะแต่สิ่งที่รู้สิความเปลี่ยนแปลงนั่นแหะคือพุทธะนะ อะไรที่รู้ความเปลี่ยนแปลงนั่นแหะคือพุทธะแต่มันไม่ใช่เรานะต้องมองก่อนว่ามันไม่ได้มีตัวเรานะ ไปเป็นพุทธะนะฮะพุทธะเขาเป็นของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว ตัววิญญาณขันธ์นี่ก็เป็นเพียงแค่สื่อที่พยายามจะอธิบายออกมาว่าพุทธะคืออะไรนะผมก็ใช้สัญญาเนี่ยอธิบายสภาพว่าเนี่ยไอ้สิ่งที่เกิดแล้วตายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่ของเราและมันก็ไม่ใช่ตัวเราด้วยมันเป็นของธรรมชาติอย่างนั้นนะมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องตาย นี่คือสภาพที่จะเข้าใจความเป็นจริงว่ามันไม่ได้มีคนเขาเราสัตว์นะฮะ แต่สิ่งที่รู้ในสัจจะนั้นนะมันมีอยู่จริงก็คือพุทธะนั่นเอง และไม่ว่าจะมีผมหรือไม่มีผมพุทธะจะยังคงดำรงอยู่ก็คือซึ่งก็คือพุทธภาวะนั่นเองที่เป็นสภาพแห่งความเป็นชีวิต มันเป็นนิรันดร์นะ นั่นแหละคือพุทธะนะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราจะเริ่มเห็นถูกแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีตัวตนของเราอยู่จริงๆมันเป็นเพียงแค่ชั้นสมมุติสัญญาข้อมูล ที่เรามาหลงผิดจับเอาว่ารูปนี้จิตนี้ความรู้สึกนี้ เวทนาต่างๆอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นอายตนะ6หรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั้นกลายเป็นของเรา เรามาหมายผิดนะฮะก็คือหมายผิดคือมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกลายเป็นของเราไปหมดนะ มาหมายเอาผิดนะฮะมาหมายความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นจากภายนอกก็คือสังขารธรรมกระทบกับวิญญาณแล้วมาจับต้องว่าหูเนี่ยเป็นของเราเป็นสิ่งที่เราได้ยินเป็นสิ่งที่เราได้รับรู้รับทราบอะไรบางอย่างแต่หารู้ไหมว่าเราไม่สามารถบัญชาการมันได้แม้แต่ตอนนี้ที่ทุกคนฟังอยู่มันก็เกิดเองดับเอง ถ้าเราเริ่มเข้าใจกระบวนการเหล่านี้มันจะเกิดวิปัสสนาญาณขึ้นมาคือมีการตื่นรู้ขึ้นของจิตนะ ฉะนั้นเมื่อเดินตรงนี้ถูกเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือทุกคนต้องออกจากชั้นสัญญาข้อมูลของจิต ที่อยู่ในขันธ์นี้ก่อนในรูปขันธ์ของเรา ต้องออกให้ได้นะทำความเห็นว่าอ๋อนี่มันเป็นชั้นสัญญากระทบแล้วมันสัญญามันจึงเกิดนะตรงนี้เข้าสู่เรียกว่ากระบวนการทำสัญญาเวทนาไปสู่สัญญาเวทยิตานิโรธนะ ก็คือเห็นสัญญาทำงานของมันกระทบแล้วมันเกิดการทำงานของมันเริ่มเห็นแล้วไม่ใช่ตัวเรามันทำงานเพราะมีเหตุปัจจัยกระทบปุ๊บมันโกรธเนี่ยมันโกรธเพราะปัจจัยของมันคือมีการบันทึกในชั้นสัญญาว่า มันไม่พอใจที่ข้างนอกคนภายนอกทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งไม่ตรงกับสัญญาของตัวเองจึงเกิดความโกรธขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะเริ่มเห็นกิเลสเกิดขึ้นเองดับเองมันจะเริ่มถอดถอนอุปทานของจิตนะฮะว่าเฮ้ยความโกรธเนี่ยมันไม่ใช่ของเรามันเป็นการหมายรู้ผิดมันเป็นความเข้าใจผิดของที่เราไม่เข้าใจมัน เราไม่เข้าใจว่าไอ้ตัวขันเนี่ยมันบันทึกอะไรไว้มันถึงไม่ชอบอะไรเราไม่เห็นเบื้องลึกของจิต ฉะนั้นผัสสะจะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเวทนาและเกิดตัวสัญญาปรุงแต่งนะไปในทิศทางใดเป็นความพอใจไม่พอใจเฉยๆหรือแล้วแต่เราก็ดูอาการเหล่านี้นะฮะตรงนี้มันจะเป็นเข้าสู่สัญญาเวทิตานิโรธคือเริ่ม เกิดกระบวนการเห็นตามความจริงแล้วว่าไอ้สัญญานี้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเรานะ แล้วมันก็จะเริ่มเพิกถอนความเห็นผิดนี้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่มีตัวตนมันไม่ได้มีใครเป็นอะไรทั้งนั้นมันจะรู้เงียบๆตอนนั้นมันจะเริ่มเข้าสู่สภาวะรู้แจ้งแล้วตรงนี้เข้าสู่อรหัตผลนะ เมื่อเห็นว่าสัญญาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันไม่ต้องมีอะไรไปทำการอะไรมันทุกอย่างมันเกิดเองดับเองมันเป็นเองนะตรงนี้มันเข้าหมวด วิจยธรรมใน โพชฌงค์7นะคือความเข้าใจในการเดินวิปัสสนาญาณซึ่งมันมีการกระทำอะไรมันเกิดเองดับเองมันไม่มีตัวเรานะแม้แต่การดูสิ่งที่รู้ที่ดูที่เห็นก็ดับไปด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นมาผัสสะเกิดปุ๊บอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บดับไปด้วยกันหมดมันไม่มีการยึดถือว่าเราเป็นผู้ดูผู้อะไรอยู่มันดับสภาพความยึดถือตรงนั้นทั้งหมดนะ มันดับตัวดูตัวที่มารู้จิตว่าจิตมันเกิดดับเนี่ยแล้วมันจะมีตัวดูซ้อนอยู่ถ้าเราเห็นว่าไอ้ตัวดูนี่ก็ไม่ใช่เราเป็นสิ่งที่เกิดและดับของมันอย่างนั้น นะฮะ เป็นสภาพสังขารธรรมที่มันปรุงแต่งเป็นสภาพขึ้นมาทั้งหมดนะฮะ หรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ต่างๆในธรรมชาติมาทำให้เกิดรู้ในสังขารธรรม เดี๋ยวต้องอธิบายตรงนี้ใหม่นะฮะตรงส่วนตรงที่เป็นสังขารธรรมเนี่ยผมพูดถึงอากาศนะก็คือ เราจะไม่มีเจตนาในการปฏิบัติที่ว่าเอาตัวเรามาให้รู้สึกตัวนะฮะอันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติที่ผิดเลยนะผิดแนวทางของพุทธองค์เพราะว่าการที่เรารู้สึกตัวได้เนี่ย เรามีจิต อยู่ในกายอยู่แล้วนะฉะนั้นการที่ เรารู้สึกตัวไม่ใช่แล้วเราไปทำเอาแต่มันเกิดจากการที่เรารู้จากสังขารธรรมภายนอกก็คือลมอากาศเนี่ยที่เข้ามากระทบกายดินที่กระทบเราอยู่ให้เรารู้สึกตัวอยู่นะมันไม่มีเจตนา ไปตั้งว่าเราจะเอาความรู้สึกตัวนะการที่ไม่มีเจตนานี้ตั้งแต่แรกคือการไม่เข้าสู่อัตตกิลมถานุโยคนะ คือไม่มีการแบ่งเวลาปฏิบัติมันปฏิบัติของมันโดย อาศัยผัสสะเป็นปัจจัยของการรู้สึกตัวนะมันจะไม่มีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องแต่แรกนี่ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ถูกก่อน พอเข้าใจตรงนี้ถูกเนี่ยการรู้ได้เนี่ยมันจะเริ่มเห็นแล้วว่าสังขารธรรมภายนอกคือลมนั่นเองมาทำให้เรารู้สึกตัวถูกมันไม่ได้มีตัวเราไปรู้สึกอะไร มันเกิดความรู้สึกของมันเองแล้วก็จะเริ่มเข้าใจกระบวนการในการองค์ตรัสรู้เป็นวิปัสสนาญาณอันแท้จริงของพุทธองค์นะ มันจะเข้าอาการนี้มันจะเห็นว่าสังขารธรรมข้างนอกคือลมกระทบกาย ทำให้เกิดว่าอ๋อนี่ตัวเราที่เป็นชั้นสัญญาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะ หลงผิดตรงนี้นี่เองมากระทบแล้วเกิดเราขึ้นมานะมีเราขึ้นมา แต่มีเราตรัสรู้มีอะไรอันนี้ผิดหมดนะมันไม่มีเราตรัสรู้นะ มันมีแต่จิตที่ตรัสรู้นะจิตนั่นคือนามธรรมที่เป็นพุทธะตรัสรู้แจ้งในอริยสัจนะ ซึ่งคือรู้กายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง มันจะเข้าใจองค์ธรรมของพระเจ้าทั้งหมดนะจะเข้าใจทั้งหมดเลยว่าพระเจ้าเข้าใจอะไรยังไงปฏิจจสมุปบาทเกิดยังไงมันจะเห็นทางไปทั้งหมด ว่าสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นก็เป็นเหตุปัจจัยเนี่ยว่าง่ายๆก็คือปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง อะไรเกิดขึ้นก็เพราะมีเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยก็คืออะไรผัสสะนั่นเอง ผัสสะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งปรากฏขึ้นนะเช่น โลกเรามืดนะ ไม่มีแสงสว่างนี่มองไม่เห็นนะแต่พอแสงปรากฏขึ้นเนี่ยมีเหตุปัจจัยให้กระทบปุ๊บ สว่างขึ้นมาตาก็เลยเห็นรูปนะไม่ใช่ว่าตาไปเห็นรูปนะเห็นรูปเพราะมีปัจจัยปัจจัยเพราะมีแสงและมีรูปให้เกิดกระทบขึ้นมา เป็นรูปขึ้นมาแต่ทีนี้มันมีคนหลงผิดไงว่าเราเป็นผู้เห็นรูป หลงผิดนะเข้าใจผิด นะมันเข้าใจกระบวนการในตรงนี้ผิดทั้งหมดนะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงนี้ผิดในการเดินวิปัสสนาญาณมันจะไม่ถูกต้องมันเป็นมีตัวเองเข้าไปทำ พอมีตัวเองเข้าไปทำนี่คือจบเลยครับคือ มันเดินผิดทางแต่แรกทีนี้มันจะมีตัวเองตรัสรู้นี่มันจะหลงแล้วว่ามีเราตัวเราตรัสรู้มีเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไร หลงทางหมดครับ มันไม่มีเราตรัสรู้ครับมันมีแต่พุทธะที่ตรัสรู้เองไม่เกี่ยวข้องกับตัวเราวิญญาณขันธ์นี่ไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะ คนละเรื่องกันเลยนะฮะ เมื่อหลังจากที่เราไม่พัฒนาตัวจิตตัวที่เกิดดับเนี่ยคือตัว มารหรือความตายเนี่ยตัวจิตวิญญาณที่เกิดตายเนี่ยเราไม่ไปพัฒนามาแล้วเรามาพัฒนาสิ่งที่เห็นการเกิดตายอันนั้นเป็นพุทธะพอพุทธะเขาตื่นเต็มกำลังเนี่ยเขาจะเห็นแจ้งทั้งหมดว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแล้วตัวเขาเองเขาก็อยู่อย่างนั้นพุทธะเขาอยู่มาโดยตลอดอยู่ตั้งแต่แรกจนตอนนี้นะอยู่มาตลอดไม่เคยดับไม่เคยเปลี่ยนแปลง พุทโธนึงตรัสว่าเราชีวิตเรามีอยู่ตลอดกาลคือเรารู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งปวง รู้สรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งปวงนะพระองค์อยู่อย่างนั้นมาตลอดนะจริงๆผมแค่จะบอกว่าชีวิตของ มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายล้วนเป็นพุทธภาวะและเป็นส่วนหนึ่งของพุทธภาวะเท่านั้นเอง นะนี่คือความจริงอันสูงสุดในพระสัทธรรมพระเจ้าจะบอกว่าพวกเราล้วนเป็นพุทธะเพียงแต่เรามาหลงยึดกายกับจิตแล้วเราไม่สามารถคืนตัวเองไปสู่สภาพแห่งความเป็นพุทธะได้ นี่คือประเด็นแล้วเรายังบำเพ็ญผิดอีกบำเพ็ญจิต ที่เกิดระดับไปบำเพ็ญผิดนี่มันเป็นการบำเพ็ญวิถีมารนะฮะมันไม่ใช่วิถีของพุทธะ พุทธะคือการรู้แจ้งในมาร ในความเปลี่ยนแปลงของมารมารนั่นแหละคือผู้ที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเกิดและตายนะฉะนั้นรูปขันธ์นามขันธ์นี้จึงเป็นของมารนะแต่ว่า ถ้าพุทธะตื่นแล้วแน่นอนครับ พุทธะย่อมเป็นผู้ควบคุม มารนะฮะก็คือเป็นผู้รู้แจ้งในมารดังนั้น ขันธ์แต่ละขันธ์ที่ตรัสรู้ไปแล้วก็จะถูกพุทธะ ควบคุมไว้นะฮะไม่ให้มารกำเริบนะฉะนั้นมันจะไม่มีการเข้าไปบำเพ็ญให้ สมาธิให้แก่มารนะถ้าเกิดมารแข็งแรงเนี่ยพุทธะเขาเอาไม่อยู่ฉะนั้นการบำเพ็ญที่แตกต่างกันตรงนี้ก็คือการบำเพ็ญ พุทธะคือบำเพ็ญรู้บำเพ็ญตัวปัญญาให้เกิดรู้ขึ้นมานะ ซึ่งตอนนี้พวกเรากำลังเข้าใจเรื่องตัวรู้ผิดนะเช่นเนี่ยว่าวิญญาณนี่เป็นตัวรู้ไม่ใช่นะครับ คำว่าญาณในภาษาบาลีเนี่ยแล้วในภาษาโบราณ ยานแปลว่าพาหนะหมายถึงเครื่องที่นำไป วิญญาณขันธ์ของเราเนี่ยที่เราใช้อยู่ตอนนี้ตาหูจมูกลิ้นกายจิตคือเป็นเครื่องนำไปนะฮะ หมายถึงนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันมีภาษาปุ๊บมันก็พากายนี่เคลื่อนนะฮะเนี่ยฉะนั้นวิญญาณนี้ไม่ใช่ผู้รู้นะมันเป็นการใส่บัญญัติที่ผิดพลาดนะฮะวิญญาณเนี่ยเป็นตัวรับชนกกรรมเฉยๆให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนตัวไป แต่พุทธะเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้การเคลื่อนไหวและการหยุดของจิตนะฮะไม่ว่าจิตนี้จะเคลื่อนไหวหรือหยุดอะไรเนี่ยมันจะรู้ของมันอยู่แล้วโดยธรรมชาติถ้าเรารู้เข้าใจทำความเข้าใจในพุทธะเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความจริงว่าอ๋อทุกสรรพสิ่งล้วนมีพุทธะอยู่ในตัวแต่เขาไม่เห็นไม่สามารถแจ้งในตรงนี้ได้นะตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากแล้วผมพยายามบอกว่าถ้าเราบำเพ็ญพุทธะผิดไปบำเพ็ญวิญญาณแทนนี่จบเลยครับไม่มีทางเข้าสู่องค์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ และไม่สามารถทำพุทธปัญญาให้ขึ้นไปอีกนะมันยังมีขั้นตอนอีกเยอะนะฮะ ซึ่งกระบวนการของการเข้าสู่อรหัตผลนะคือแค่ออกจาก สัญญาเวทนานะฮะก็คือเข้าสู่สัญญาเวทิตานิโรธนะแล้วก็จะต้องมาทำอาการในอริยสัจอีกก็คือรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้การกระบวนการทำงานของขันธ์ห้ารู้ปฏิจจสมุปบาทนะคือการเข้าใจองค์ธรรมของพระเจ้าทั้งหมดคือจะเริ่มเดินนะแล้วเข้าใจโพธิปักขิยธรรมเข้าใจเส้นทางทั้งหมดในการไป นั้นเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องปัจจตังนะฮะผมก็พยายามจะถอดรหัสจาก การที่ผมเดินนะ ด้วยวิธีการที่ผมแนะนำมาตั้งแต่แรกว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเพราะว่าผัสสะมันมีอยู่แล้วมันกระทบให้เรารู้สึกตัวอยู่แล้วเราไม่ต้อง เราอาศัยสังขารธรรมของโลกนี่คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ต่างๆมากระทบให้เรารู้สึกตัวโดยที่เราไม่มีเงื่อนไขในการรู้สึกตัวนะฮะมันจะหมดเงื่อนไขไปแล้วมันจะทำให้เรา รู้สึกตัวอย่างถูกต้องมันจะไม่ตกเข้าไปสู่โลกความคิดปรุงแต่งภายในคือมันจะอยู่กับฐานกายพระเจ้าจึงบอกว่าพระองค์อยู่แต่ฐานกายคือฐานกายเป็นฐานที่ปลอดภัยที่สุดมันจะไม่ค่อยตกเข้าสู่โลกความคิดคือเมื่อเวลาที่ตกเข้าสู่โลกความคิดเนี่ยมันจะต้องคิดเป็นธรรมดาเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่านั่นคิดเป็นกุศลคิดเป็นอกุศลคิดเป็นอะไรเมื่อมีผัสสะเกิดขึ้นมันจะต้องทำงานโดยธรรมชาติของมันอย่างนั้นเพราะพระองค์ตรัสเลยว่าเมื่อผัสสะแล้วย่อม รู้สึกย่อม นึกคิดนะย่อมจดจำได้หมายรู้นะย่อมปรุงแต่งไปนั่นเองย่อมมีสภาพของความปรุงแต่งเป็นเรื่องปกติของ รูปขันธ์ไม่มีใครห้ามไม่ให้มันคิดได้นะอย่างเช่นผมถามทุกคนเมื่อวานทุกคนทานข้าว มันคิดแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะตอบว่าไม่ได้ทานลืมไปแล้วมันก็คิดแล้วครับมันคือคำตอบแต่ว่ามันไปเอาข้อมูลจากชั้นสัญญาในคำพูดมาพูดหมดแล้วฉะนั้นใครที่บอกว่าตัวเองไม่คิดอันนี้ไม่ใช่ครับมันคิดครับแต่มันไม่เห็นครับ มันไม่เห็นว่ามันคิดนะปัญหาเดียวคือ มันหลงทางกันอยู่มันเลยไม่เข้าใจมันคิดว่าตัวเองหยุดคิดได้นะนี่เป็นพวกทิฏฐิวิปลาสนะคือผิดธรรมพุทธเจ้าทั้งหมดเลยแม้แต่ ใครก็ตามแต่นะที่สอนให้เลิกคิดเลิกอะไรผมบอกไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะมันไม่ใช่ทางของพระเจ้าไม่งั้น คนเหล่านี้เท่ากับค้านพระธรรมของพระเจ้าเพราะว่า ข้อที่2เป็นสัมมาสังกัปปะคือการคิดถูกนะฮะ มันต้องมีครับพระพุทธองค์ก็ใช้คิดนะฮะแต่ใช้คิดในตามความเป็นจริงไม่ใช่ใช้คิดแบบมโนนะต้องเข้าใจแยกให้ออกนะเห็นโลกตามความเป็นจริงก่อนเห็นผัสสะเกิดขึ้นเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วใช้ความคิดลงไปเนี่ยไปดูในความเป็นจริงว่ามันจริงอย่างนั้นมันตามผัสสะไปที่มันเกิดขึ้นมันจะเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงเอง มันต้องปรับความคิดปรับชั้นสัญญาความคิดของตัวเองทั้งหมดนะฮะ นั่นแหละมันถึงจะเป็นการรู้แจ้งอย่างพุทธะนะเป็นความเข้าใจโลกอย่างพุทธะมันไม่ใช่ว่าเป็นความเอาความเข้าใจโลกของเดิมมาใช้มันใช้ไม่ได้ครับเพราะความเข้าใจโลกของเดิมเนี่ยเราไปรับข้อมูลมาเนี่ยผิดเพี้ยนเต็มไปหมดนะฮะ ทำไม่ได้นะครับอันนี้คือเนี่ยฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่บอกว่าหยุดคิดได้อะไรเนี่ยไอ้นี้พวกนี้ไม่เดินมรรคครับไม่รู้มรรค ไม่รู้ทางไปไม่รู้ว่าพุทธเจ้าวางมรรคยังไงไม่เข้าใจธรรมของพุทธเจ้านะผิดธรรมพุทธเจ้าอย่างมากพวกนี้เป็นอลัชชีนะที่แฝงมาเป็นสาวกของพุทธเจ้าเท่านั้นเอง เชื่อถือไม่ได้นะ นี่ผมไม่ได้ตำหนินะผมพูดตามความเป็นจริงนะฮะ ดังนั้นเราเดินมาพระเจ้าเราต้องตรวจสอบว่าพระเจ้าตรัสอะไรพูดอะไรเราถึงจะเข้าใจธรรมของพระเจ้าว่าเอ้ยพระเจ้าพูดอย่างเงี้ยมันมีเหตุปัจจัยอะไรทำไมพระเจ้าพูดแบบนี้อย่างเช่นคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ย พระองค์พูดอย่างเงี้ยลองนึกดูว่าสมมุตินะสมมุติฐานว่าเราเป็นคนพูดอย่างเงี้ยเพราะอะไรแสดงว่าท่านปล่อยแล้วท่านไม่ได้อะไรกับคนที่มีเหตุปัจจัยที่ไม่มีความ เกี่ยวข้องกับท่านก็ปล่อยไปตามกรรมก็คือท่านไม่ได้ยุ่งไม่ได้แตะต้องอะไรก็สัตว์โลกก็เป็นไปอย่างนั้นของสัตว์โลกเองนะฉะนั้น เนี่ยเราดูให้ชัดเจนนะครับเราดูให้เข้าใจแต่ว่าเราเริ่มเข้าใจองค์ธรรมของพระเจ้านะไม่ใช่มาพูดเรื่องว่ามีกับไม่มีมีกับไม่มีเถียงกันอยู่นี่นะโลกแตกพระเจ้าบอกว่าจะมีหรือไม่มีมันเป็นเหตุปัจจัยเฉยๆยึดไม่ได้ทั้งคู่นะจะมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนมันก็เป็นแค่เหตุปัจจัยของการกระทบและเกิดขึ้นมีหรือไม่มีก็ช่างครับเป็นอาการของจิตทั้งหมดอย่าไปหลงเชื่อไอ้ปฏิบัติแบบมีกับไม่มีอะไรไม่ใช่นะครับ มีเพราะเหตุปัจจัยไม่มีเพราะเหตุปัจจัยดับไปเพราะเหตุปัจจัยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของอิทัปปัจจยตานะ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ นะมันเป็นเรื่องของอาการที่มันมีเพราะเหตุปัจจัยมันดับก็เพราะเหตุปัจจัยหมดแค่นั้นเอง นะถ้าเราทำความเข้าใจตรงนี้เราจะเก็ตเลยว่าพระเจ้าท่านทะลุอะไรบรรลุอะไรนั่นแหละถึงจะเป็นทางไปแห่งความหมดตัวตนนะมันไม่ได้ว่ามีเราไปเก่งกว่าใครเลิศเลอกว่าใครไม่มีนะ มันเป็นสภาพที่เราเห็นตามความจริงทุกสิ่งมันเป็นสิ่งเกิดดับเอาอะไรกับมันไม่ได้ ใครก็ตามแต่ในโลกนี้ล้วนเกิดดับเหมือนกันหมดนั้นตรงนี้ผมฝากเลยนะว่าเราบำเพ็ญจิตผิดตัวหรือเปล่าเราไม่ได้บำเพ็ญตัวพุทธะแต่เรามาบำเพ็ญตัววิญญาณเพราะมัน ไปใส่สมมุติกันผิดไงบอกวิญญาณก็เป็นผู้รู้ไงบอกไม่ใช่ วิญญาณเป็นเครื่องรับโทษแห่งผัสสะเป็นเหตุปัจจัยของความปรุงแต่งทั้งหมดนะวิญญาณเป็นสภาพของความปรุงแต่งนะครับอันนี้เข้าใจผิดนะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าแก้กันไม่ถูกเข้าใจกันผิดปุ๊บเดินมรรคผิดกันหมดตั้งแต่แรก ก็คลิปนี้ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะว่าทุกคนบำเพ็ญจิตอะไรอยู่ให้สังเกตง่ายๆนะทำไมเราพัฒนาแล้วปัญญาเราไม่เกิดขึ้นถ้าการพัฒนานั้นไม่เกิดปัญญาเนี่ยภายในระยะ3เดือน6เดือนผมบอกเลิกแล้วครับ1ครูบาอาจารย์ สอนไม่ถูก2 คือเราไม่มีปัญญาเองหรือเปล่าต้องตรวจสอบนะฮะหลายด้านไม่ใช่โทษแต่ข้างนอกนะดูตัวเองด้วยเฮ้ยว่าเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าทำไมเราไม่พัฒนาขึ้นทำไมเราปัญญาเราไม่เพิ่มขึ้นเพราะว่าพระองค์สอนให้เราเข้าสู่ความรู้แจ้งคือมีพุทธปัญญานะฮะ นั่นน่ะคือสิ่งที่พระองค์ปรารถนาคือจะสอนสรรพสัตว์ให้เกิดพุทธปัญญามีปัญญาระดับชนชั้นเท่ากับพระองค์คือการตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะนั้นถ้า เราไม่สามารถมีปัญญาเพิ่มขึ้นได้ความทุกข์ในชีวิตของเรายังอยู่เราแก้ปัญหาชีวิตของเราไม่ได้แก้ปัญหาในระบบกรรมไม่เข้าใจเหตุปัจจัยของสิ่งที่กระทบกับเราให้เกิดวิบากอะไรต่างๆถ้าเราไม่เข้าใจเราบอกว่าแสดงว่าเราเดินไม่ถูกครับ การจะไปได้เร็วพัฒนาได้เร็วมันต้องสังเกตครับต้องสังเกตว่าเราเข้าใจธรรมพุทธเจ้าขึ้นแล้วสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยถูกต้องไหมปัญญาญาณอย่างรู้เราเกิดขึ้นไหมไม่ใช่นึกเอามโนเอานะฮะมันต้องเกิดขึ้นจริงมันต้องมีการพิสูจน์นะฮะมันมีหลักการในการพิสูจน์มากมาย ว่าเราเข้าถึงธรรมพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเรามาโม้กันนะฮะอันนี้มันไม่ได้นะมันเป็นกรรมอย่างมากนะฮะ พอเราทำกรรมอย่างเงี้ยผิดเนี่ยสิ่งแรกที่ไปผมบอกปัญญาเราจะมืดบอดนะ พอทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดสรรเสริญเราผิดอะไรเงี้ยหลงทางเนี่ยกรรมใหญ่นะครับตายไปลงนรกนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ อันนี้ผมก็ฝากเอาไว้นะว่าเราพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวจิตไหนกันแน่ในนามธรรมมันมองไม่เห็นเราต้องรู้ต้องแยกให้ออกนะต้องมีครูบาอาจารย์ที่รู้จริงว่าเนี่ยอันนี้พุทธะอันนี้คือตัววิญญาณไม่ใช่สับสนกันอยู่เดี๋ยวพุทธะเดี๋ยววิญญาณเดี๋ยวอะไรกันแน่นะเราต้องแยกให้ออกนะว่าอันไหนพุทธะอันไหนวิญญาณถ้าแยกไม่ออกจบนะ นั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะผมก็ฝากเตือนทุกท่านนะที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่คุณต้องพิจารณาในธรรมนี้ให้ดีนะว่า คุณปฏิบัติถูกหรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องเอาผิดเอาถูกใครแต่เราต้องถามตัวเองว่าที่ทำแล้วเราจะพ้นทุกข์จริงไหมเรามีปัญญาญาณจริงเกิดปัญญาอยากรู้จริงไหมรู้กิเลสตัวเองไหม รู้ในความเป็นไปของตัวเองไหมรู้พฤติกรรมของตัวเองว่าตัวเองทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรมีกิเลสตัวไหนซ้อนอยู่ในจิต ถ้าเราไม่เข้าใจนี่ผมบอกจบ ก็คลิปนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลที่พอสมควรนะฮะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ช่อง YouTube ได้ที่แฟนเพจนะฮะหรือ มีไลน์หรืออะไรก็ติดต่อมาได้โดยปกตินะฮะก็อนุโมทนากับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนะมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจนะจนเข้าสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในชาตินี้ท่านทุกท่านตามหลักพระสัทธรรมปุณฑริกสูตรนะครับ